ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮวดไช้ตรุษจีนนี้ทรูมีโปรดีๆมาฝากกับซิม True ID หนังดังดูฟรี เน็ตฟรี ไม่มีโฆษณา เติม จ่าย จบ ครบทั้งเน็ตและความบันเทิง เปิดซิม True ID พร้อมสมัครแพ็กเกจเน็ตไม่อั้น ดูทันที True ID Plus นานตลอดปี มีให้เลือกด้วยกันถึง 2 แพ็กเกจค่ะสำหรับแพ็กเกจแรก เน็ตไม่อั้น 4 เมก นาน 7 วัน ราคา 70 บาท วิธีการสมัครกด ดอกจัน 900 ดอกจัน 9870 ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ส่วนแพ็กเกจที่ 2 เน็ตไม่อั้น 15 เมก ราคา 200 บาท วิธีการสมัครก็ง่ายมากเลยค่ะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 2210 ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ 2 แพ็กเกจสุดปังต้อนรับตรุษจีน ขายกันเยอะๆนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกร้านค่ะ อั่งเปาตัวตัวใกล้ค่ะ